ไปต่ออีกหนึ่งข่าวร้ายครับอันนี้ก็เป็นโชคร้ายเหมือนกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นอาคารเรียนนะครับ ปรากฏว่าเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาเมื่อช่วงค่ำคืนประมาณสักตี 4กว่าๆครับแล้วก็เสียหายไปทั้งหลังอาคารเรียนหลังนี้เป็นอาคารปูนนะครับครึ่งไม้เป็นของโรงเรียนบ้านดอนกลางอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับแล้วน่าเสียใจตรงที่ว่าอาคารเนี่ยมอดทั้งหลังตอนเช้าน้องจะมาเรียนปรากฏว่าไม่มีอาคารให้เรียนนะครับ
ค่ะ
ทางตำรวจของสภ.วารินชำราบก็รับแจ้งเหตุตั้งแต่ตี 4:30บอกว่า มีอาคารเรียนครึ่งปูนครึ่งไม้ของโรงเรียนบ้านดอนกลางราชสงเคราะห์อยู่ที่ตำบลธาตุอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับเกิดเพลิงไหม้ก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ประสานไปกับรถดับเพลิงของเทศบาลครับเข้าไป10 คันควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ใช้เวลาฉีดสกัดประมาณสัก1 ชั่วโมงครับเท่าที่ทราบคือเหตุการณ์มันเกิดกลางคืนก็โชคดีนะครับที่ไม่มีใครอยู่ในอาคารไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ค่ะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปสำรวจความเสียหายเบื้องต้นแล้วนะคะดูจากสภาพของอาคารเรียนคือก่อสร้างมานานแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่ปี 2518 รวมระยะเวลาประมาณ 41 ปีค่ะสภาพนี่ก็คืออย่างที่เห็นนะคะว่าถูกไฟไหม้เสียหายไปทั้งหลังเลยค่ะรวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ต่างๆก็ได้รับความเสียหายไปด้วยตำรวจไปสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะเขาบอกว่าเห็นควันไฟลุกไหม้อยู่ที่แถวชั้น
ครับ
2 ของอาคารเรียนคาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไฟฟ้าลัดวงจรเพราะว่าอาคารมีสภาพโครงสร้างเป็นไม้ทั้งหมดพอมันเกิดประกายไฟที่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะก็ทำให้ง่ายต่อการติดไฟด้วยแล้วก็ลุกลามไปในพื้นที่ส่วนอื่นๆค่ะทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้อย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
ก็ทางผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าอาคารนี้เป็นที่เรียนของนักเรียนชั้นป.1 ป.2 ป.3 แล้วก็มีป.6 เรียนอยู่ด้วยนะครับมีห้องเรียนทั้งหมด6ห้องแต่ว่าที่สำคัญคืออาคารเรียนนี้เป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์ด้วยมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หลายเครื่องก็เสียหายไปนะครับ ก็คงต้องแจ้งเตือนช่วงนี้นะฮะใครที่ มีบ้านหรือว่าจะเป็นโรงเรียนก็ตามคือต้องไปดูพวกบรรดาปลั๊กไฟ
ค่ะ
สวิตช์ไฟต่างๆดูว่ามันอยู่ในสภาพที่มันใช้การได้ไหมหรือว่ามันดูแล้วว่ามันเก่าเกินไป
ถ้ามันสุ่มเสี่ยงนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมกันสมัยค่ะ
กับ แล้วช่วงนี้อากาศมันชื้นๆด้วยเพราะว่าฝนตกนะฮะบางทีมันก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าเกิดว่าละอองฝนหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นน้ำมันไปเจอกับไอ้ปลั๊กไฟ ตัวของสวิตช์ไฟเก่าๆมันอาจจะช็อตแล้วก็เกิดเป็นเพลิงไหม้แบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ